สวัสดีค่ะ หมิวขายที่มาอัปเดตแปลงดินให้นะคะ นี่คือโซน A ค่ะลูกค้า โซน A ของเราประกอบด้วยกัน 8 แปลงนะคะ แต่ละแปลงจะเริ่มต้นขนาดอยู่ที่ 488 ตารางวาค่ะ ส่วนราคานะคะ ตอนนี้ราคาออกแล้วนะคะ บ้านสวนแนวเกษตรสวยๆ ห่างไกลโควิด ไว้อยู่ยามเกษียณร่มรื่นสบายมากเลยค่ะ บรรยากาศข้างๆนะคะ เป็นธรรมชาติมากค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อหมิวได้โดยตรงเลยนะคะ ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้เลยค่ะ หรือเข้ากลุ่มรอการอัปเดตได้เลยนะคะ นี่ค่ะ แพนกล้องมาเลยค่ะ นี่เป็นโซน A นะคะ นี่เป็นทางเข้าค่ะ นี่ค่ะ แต่ละแปลงนะคะ โซน A ก็จะมีแปลง A1 ถึงแปลง A8 ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจแปลงไหนชอบเป็นพิเศษทักหาหมิวได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ โทรโทรอย่าลืมอย่าลืมติดต่อหมิวที่ 061-941-9824 หมิวยินดีให้บริการนะคะ ขอบคุณค่ะ